สวัสดีครับ ฮอตเซีย ดอท คอม ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ อำเภอสบเมยนะครับ นี่คือจุด กึ่งกลางของอำเภอสบเมยครับนะครับ ก็จริงๆแล้วตัวนี้เป็นอำเภอทางผ่านเล็กๆเองนะครับ ก็ จุดกึ่งกลางก็จะมีสถานีตำรวจ มีอำเภอ แล้วก็มีร้านอยู่นิดหน่อยนะครับ ไม่ได้เป็นอำเภอใหญ่อะไร ถ้าเกิดมาจากทางแม่เสลียงนะครับ จะไปทางจังหวัดตาก ไปทางแม่สอด ระยะทางประมาณ สองถึงสามร้อย กิโลเมตรเนี่ย ก็ จากแม่เสลียงมา สามสิบ กิโลเมตร ก็จะเจออำเภอสบเมยก่อน นี่คือจุดกึ่งกลางของ อำเภอสบเมยครับ ก็ห่างจากแม่เสลียง ยี่สิบห้า กิโลเมตร ฝั่งตรงข้ามของผมนี่คือร้านตัดผมนะครับ นี่นะครับ อำเภอสบเมย ก็สภ.สบเมยก็อยู่ตรงขวามือนี่เองนะครับ ฮอตเซีย ดอท คอม ครับ พาเที่ยวอำเภอสบเมยครับ นี่ครับ ข้างหน้า ถ้าเกิดตรงไปก็คืออุทยานแห่งชาติแม่เงา น้ำตกแม่เหวย น้ำตกแม่เพียว